สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ผู้ดีผู้ร้าย ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ระหว่างนี้ บังเอิญมีงานราตรีสโมสรบ่อยๆ และเนื่องจากสี่สหายของเราเป็นคนมีเงิน เป็นเทพบุตรในวงสังคม บัตรเชิญจึงถูกส่งมาแทบไม่เว้นแต่ละวัน ดังนั้น พอตกค่ำ พลนิกรกิมหงวนและด็อกเตอร์ดิเรก ก็แต่งตัวออกไปจากบ้าน พฤติการของสี่สหายทำให้แม่งามทั้งสี่เดือดดาลมาก ประภัยประภา นันทา นวลละออ จึงเที่ยวแข่งกับสามีของหล่อน บางทีไปพบกันในงานเดียวกัน เมื่อเสี่ยหงวนเห็นนวลละออเต้นรำกับเพื่อนชายของหล่อน กิมหงวนก็บังเกิดความหึงหวงขึ้นมาทันที ผู้ชายเรามักจะเห็นแก่ตัวเช่นนี้ คืนวันนั้นที่สมาคมไทยจีนฝรั่ง สี่สหายของเราได้มาปรากฏตัวขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ ทางสมาคมได้มีงานฉลองประจำปี มีการรับประทานอาหารเย็น ลีลาศ รำวง และซัปเปอร์ งานนี้เต็มไปด้วยประชาชาติผู้มีสตางค์ถึงสามภาษา คือ ไทย จีน ฝรั่ง ในวงเล็บ หมายถึงชาวยุโรปและอเมริกา ภายในบริเวณสนามใหญ่หลังตึกของสมาคม ถูกจัดขึ้นเป็นสถานที่รื่นเริง โดยมีฟลอร์กลางแจ้ง แสงไฟฟ้าส่องสว่างจ้าราวกับกลางวัน หมู่สุภาพสตรีนับจำนวนร้อย อยู่ในเสื้อกระโปรงราตรีอันวิจิตร สีสันต่างๆ มองดูคล้ายกับลูกกวาดในขวดแก้ว ห้อมล้อมด้วยเหล่าเทพบุตรที่พยายามจีบเล็กจีบน้อยตามประสาเจ้าชู้ ปฏิคมของสมาคมเป็นฝรั่ง ชื่อมิสเตอร์สมิธ เขาเป็นชายกลางคนร่างสูงใหญ่ แต่งกายโก้เก๋ สมิธพูดไทยได้ดีพอใช้ เพราะมาอยู่ประเทศไทยได้แปดปีแล้ว เป็นคอมปราโดบริษัทแห่งหนึ่ง สมิธต้องทำงานต้อนรับแขกอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอดเวลา เมื่อเขาแลเห็นสี่สหายเดินเข้ามา มิสเตอร์สมิธก็รีบเดินเข้าไปต้อนรับ เขารู้จักกับเสี่ยหงวนคนเดียวเท่านั้น ในฐานที่กิมหงวนเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคม ส่วนพล นิกร และด็อกเตอร์ดิเรก เป็นแขกของกิมหงวน ซึ่งอาเซียมีสิทธิ์ที่จะพาญาติมิตรมาร่วมงานรื่นเริงได้ โอ้ สวัสดีมาก อาเซียที่รัก สมิธพูดเสียงแปร่งเล็กน้อย กิมหงวนยื่นมือให้จับ แต่สมิธสั่นศีรษะ กิมหงวนนึกขึ้นได้ว่าเป็นมือซ้ายก็รีบเปลี่ยนมือ สมิธจึงยอมสัมผัสมือกับเสี่ยหงวน อ๋อ เสียใจมากที่อาเซียไม่ได้ร่วมกินอาหารกับพวกเรา กิมหงวนหัวเราะ หันมาทางด็อกเตอร์ดิเรก <laughs> เฮ้ หมอ รู้จักกับปฏิคมหน่อยสิ ท่านผู้นี้คือมิสเตอร์ยอนสัน มิสเตอร์สมิธสะดุ้งโหยง ไม่ใช่ ยอนสันนะพ่อผม ผมชื่อมิสเตอร์สมิธ ด็อกเตอร์ดิเรกก้มศีรษะเล็กน้อย วางท่าให้สมกับที่เขาเป็นนักเรียนนอก แล้วนายแพทย์หนุ่มก็ยื่นมือให้ปฏิคมจับ พูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว ถ้าไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียง ก็ต้องนึกว่าฝรั่งพูด How do you do? ด็อกเตอร์สมิธอมยิ้ม ถ้าลำบากนักแล้วก็ พูดไทยกับผมเถอะครับ ที่นี่เป็นเมืองไทย และท่านเป็นคนไทย ท่านไม่ควรจะพูดภาษาอื่น ซึ่งเป็นการดูถูกภาษาของท่าน จริงสินะ คุณสมิธ ไอ้ผมสันดานมันระยำซะด้วย ชอบพูดภาษาฝรั่งซะเรื่อย เพราะคิดว่ามันโก้ดี กิมหงวนแนะนำพลนิกรให้รู้จัก ต่างทักทายกันเป็นอย่างดี ยืนคุยกันสักครู่ นิกรก็สัพยอกมิสเตอร์สมิธ คุณสมิธพูดภาษาไทยได้เก่งมากทีเดียว ฝรั่งร่างใหญ่หัวเราะ <laughs> อย่ายอผมเลยคุณนิกร ผมมาอยู่เมืองไทย ผมก็ต้องพยายามหัดพูดและเรียนภาษาไทยให้เก่ง นิกรพยักหน้าช้าๆ แต่บางประโยคคุณสมิธคงพูดไม่ได้ มิสเตอร์สมิธขมวดคิ้วย่น ผมคิดว่าผมพูดได้แน่ๆ เวลาแปดปีที่ผมเรียนภาษาไทย มันไม่ใช่เวลาเล็กน้อย จอมทะเลนอมยิ้ม ไหน คุณลองพูดให้ผมฟังหน่อยสิ ในประโยคที่ว่า ใครขายไข่ไก่ ปฏิคมของสมาคมไทยจีนฝรั่งกลืนน้ำลายเอือกแล้วพูดช้าๆใครคายคายกาย สี่สหายหัวเราะครืน กิมหงวนยกมือตบบ่ามิสเตอร์สมิธ ไม่มีชาวยุโรปหรืออเมริกันคนใดที่จะพูดประโยคใครขายไข่ไก่ให้ชัดได้ ไหนคุณลองพูดอีกประโยคสิ ไอ้จ๋อทำหน้าป๋อหลอเห็นฟันหวอ มิสเตอร์สมิธเม้มปากแน่น ไอ้ชอทำหน้าป๋อหลอเห็นฟันวอ นิกรหัวเราะก้าก <laughs> มังเงกนี่นะไอ้ชอไอ้จอซิคุณไม่ใช่ไอ้ชอ It is a monkey มิสเตอร์สมิธชักฉิว ว่า พูดลำบากครับ เชิญพวกคุณไปทางฟลอร์เถอะ อ๋อ ผมลืมบอกอาเซียไป มาดามของอาเซียกับเพื่อน lady อีกสามคนมาที่นี่ตั้งแต่เย็น แต่งตัวสวยที่สุดทั้งสี่คน สี่สหายหน้าตื่นไปตามกัน กิมหงวนมองดูเพื่อนเกลอของเขา คืนนี้ถ้ามันมีเรื่องแน่ ผ่าเถอะวะ ถ้าอีหนุ่มคนไหนจีบเมียกันให้เห็นเป็นได้ชกกันหน้าตาแหกละ ปฏิคมเข้าใจว่ากิมหงวนพูดเล่น เขาพาสี่สหายไปที่ฟลอร์เต้นรำและเชิญให้นั่งที่โต๊ะว่างข้างฟลอร์ มิสเตอร์สมิธไม่มีเวลาจะพูดอะไรเพราะต้องรีบไปต้อนรับแขกทางด้านอื่น ณ บัดนี้ที่โต๊ะใหญ่ทางขวามือ ประภัยประภานันทานวลละออ กำลังนั่งสนทนากับหนุ่มๆชาวสังคมหลายคน สี่นางแต่งเสื้อกระโปรงราตรีชุดสีฟ้าแก่เหมือนเหมือนกัน มีเข็มกลัดเพชรกลัดหน้าอกเสื้อเช่นเดียวกัน และต่างก็แต่งเครื่องเพชรวูบวาบ แสดงถึงฐานะอันมั่งคั่ง นิกรขบกรามกร่วมกร่วมเมื่อแลเห็นเจ้าหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งกำลังส่งแก้วเบียร์ให้ประภัยอย่างพี่นอบพี่เทา เฮ้ย เมียเราอยู่นั่น ไอ้อหิวานั่นกำลังจีบเมียกันเว้ย บุกเลยพวกเรา ด็อกเตอร์ดิเรกจุปาก บุกยังไงกันวะ งานสังคมเขาก็ต้องมีการวิสาสะกัน เมียของเราเขาย่อมมีเสรีภาพในการสมาคม นิกรหายใจถี่เร็วจนกิมหงวนแปลกใจ เป็นอะไรไปวะไอ้กร หึงเว้ยหัวใจกันจะหยุดแล้ว ยิงมันทิ้งสิหรือ ดูสิประภัยทำตาหวานกับไอ้นั่นแล้ว เฮ้ยไอ้งวนเห็นไหม ไอ้เบือกนั่นจุดบุหรี่ให้คุณนวล อาเสียทำปากจู ไปเว้ย ลองเข้าไปหาเมียเราเถอะ ไอ้หนุ่มกลุ่มนั้นมันจะได้รู้ว่าเราเป็นผัว พลกับด็อกเตอร์ดิเรกไม่พูดว่าอะไร เดินตามกิมหงวนกับนิกรตรงเข้าไปหาแม่งามทั้งสี่ นิกรโบกมือให้เมียของเขา พายพายจ๋า สี่นางหันขวับมาทางผัวผัวของหล่อน แล้วทำเป็นไม่รู้จัก ประภัยพูดพึมพำเบาๆ พี่ก้น คนอะไรไม่มีมันญาติ ไม่รู้จักมักจีกับเขาสักหน่อย อยู่ๆก็มาเรียกชื่อ หมื่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ นิกรในตาเหลือก อ้าว นี่จะมาไม้ไหนกันโว้ย พอดีดนตรีลีลาศขึ้นเพลงในจังหวะแทงโก้ พระเทพบุตรต่างชวนประภัย ประภา นันทา นวลละอ ออกไปเต้นรำกับเขา คราวนี้สี่สหายต่างแสดงกริยาฮึดฮัด เมื่อเห็นเมียของตนอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายอื่น นิกรกำหมัดชกปากตัวเองเต็มแรง เสียงหวนในตาขวางปากแบะยื่นน่ากลัว อาเสียพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น แทงโก้ อืมแทงโก้นะมึง ไอ้เปรตคนไหนนะที่มันคิดการเต้นรำแบบนี้ ดู อกต่ออกแนบกันแน่น และท่อนล่างก็แนบสนิทกัน โว้ยไม่ไหวโว้ย อย่างเงี้ยเมียเราใจแตกแน่ เอาเอาเอา ไอ้หอกนั่นมันแกล้งกอดคุณนันซะจนแน่น โอ้ยเสียวไส้ คืนเนี้ย กันต้องตีนวลละออให้ยับไปเลย เจ็บใจนัก หมู่นี้ออกเต้นรำทุกคืน หมด ปนปี้หมด พลผิวปากเบาๆปลอบใจตนเอง สีนางชำเลืองมาทางสีสหายบ่อยๆแล้วแกล้งยั่วให้โมโห หล่อนโปรยยิ้มอย่างอ่อนหวานให้คู่เต้นรำของหล่อน แกล้งกอดแน่นๆ และบางทีก็เอียงแก้มเข้าไปใกล้ๆ จนกระทั่งเจ้าหนุ่มคู่เต้นรำของแม่งามทั้งสี่เกิดสะปัดซ้ำไปตามกัน ด็อกเตอร์ดิเรกยกกำปั้นขวาทุบโต๊ะปัง ผุดลุกขึ้นยืน Very mad ฝรั่งทนดูไม่ได้ พลถามเบาๆ ทำไมล่ะ เป็นหึง มันเป็นหึงมาก ดู ประภาออซ้อไอ้หนวดจิ๋มนั่นจนน่าเกลียด ไอ้นั่นไม่ได้เต้นแบบศิลป์ มันเป็นนักฉวยโอกาสหากำไรจากเมียเมียของเรา แทงโก้ค่อนข้างเร่าร้อน เมื่ออกต่ออกแนบสนิทแน่นกัน คู่เต้นของแม่งามทั้งสี่ชักจะเต้นนอกลู่นอกทางแล้ว จิตใจกระวนกระวายไม่ได้นึกถึงจังหวะเพลง ในที่สุดนายพัชราภรณ์ก็ทนดูไม่ได้ กลับเถอะเว้ยพวกเรา บุกบ้านเจ๊หนอมดีกว่า เราต้องเที่ยวอย่างสำมะเลเทเมา เอาชนะเมียเราให้ได้ เที่ยวจนกว่าเมียเราจะเลิกเที่ยว ไปเว้ย ขืนอยู่เดี๋ยวติดตาราง นิกรขบเคี้ยวเคี้ยวฟันดังกรอดกรอด ขอให้กันยิงเจ้าหนุ่มรูปหล่อที่เต้นรำกับประภัยซะก่อนเถอะวะ เว้ย เห็นไหมเล่า มันกอดประภัยเสียจนหน้าอกแฟบไปแล้ว หมด เมียกันป่นปี้คราวนี้ ด็อกเตอร์ดิเรกยกมือจับแขนนิกร อย่าเลยวะ ขายหน้าเขาเปล่าๆ เอาไว้วันหลังดีกว่า จ้างคนตาบอดดักฟันกระบาลมาเลย ครั้นแล้วสี่สหายก็พากันเดินออกไปจากสนามหลังตึกของสมาคม อ้อมมาทางหน้าตึก ตรงไปที่รถบูอิกเก๋งของเขา ซึ่งจอดอยู่ในแถวรถเก๋งงามๆหลายคัน และเจ้าแห้วนั่งหงอยเหงาอยู่ตอนหน้ารถตามลำพัง เมื่อเห็นเจ้านายตรงมาที่รถ เจ้าแห้วก็ชักสงสัย รีบลงมาเปิดประตูรถให้ รับประทานทำไมถึงรีบกลับล่ะขอรับ นิกรตวาดแวด ไม่ใช่กงการอะไรของมึงทะลึ่ง เจ้าแห้วสะดุ้งเล็กน้อยบ่นเบาๆ เออ รับประทานถ้าจะรับประทานรังแตนมาเป็นแน่ สี่สหายต่างพากันขึ้นไปนั่งตอนหลังรถ ทุกคนมีสีหน้าบึ้งตึง เสียงดนตรีลีลาศทำให้ปวดร้าวเพิ่มความหงุดหงิดแห่งอารมณ์ นิกรกระชากปืนพกออกมาจากกระเป๋ากางเกง ยิงออกไปนอกหน้าต่างรถหนึ่งนัด สามสหายสะดุ้งโหยง เฮ้ย ยิงปืนทำไมวะ ดิเรกเอตโร ยิงดับโมโห นิกรขบกรามพูด หันปากกระบอกปืนจ่อหน้าอกตัวเอง กูตายดีกว่าวะ อย่าอยู่เป็นคนเลย มีเมียเมียก็มีชู้ พลหัวเราะฮือฮือ ยังเขายังไม่ได้มีชู้ เขาเพียงแต่มีทีท่าว่าจะนอกใจเราเท่านั้น นั่นแหละ กันตายดีกว่า งวน กันลาก่อนไอ้เพื่อนยาก ชาติหน้ามีจริงแล้วเราคงได้พบกันอีก ดิเรกเพื่อนรัก วันซืนเนี่ย กันขโมยเงินของแกมาสามร้อยบาท อโหสิให้กันด้วย พลเว้ย กันลาแล้วนะ สามสหายต่างพากันมองดูหน้านิกร เจ้าแห้วมองดูทางกระจกมองหลัง รับประทานไปยิงที่บ้านเถอะขอรับ นิกรสั่นศีรษะ ไม่เอา ข้าต้องการตายบนรถ เสี่ยงหวนพยักหน้ากับนิกร เอายิงก็ยิง กันจะจัดการศพแกให้หรูหราที่สุด ยิงเถอะเพื่อน ตายหาซะก็ดี นิกรสะดุ้ง รีบเก็บปืนพกใส่กระเป๋ากางเกงตามเดิม ไอ้ผี นึกว่าจะห้ามกลับยุส่ง คนอย่างกันมีอย่างแล้วว่าจะฆ่าตัวตาย ถ้ากันอยากตายจริงๆ กันพยายามกินอะไรต่ออะไรให้มันแน่นท้องจนท้องแตกตายยังจะโก้กว่า ในชั่วโมงนั้นเองสี่สหายก็กลับมาถึงบ้านพัชราภรณ์ และได้พบกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกในห้องโถงชั้นล่างของตัวตึก สี่สหายช่วยกันใส่ไฟเมียเมียของเขาทันที อ้าว ไหนพวกแกว่าจะไปงานรื่นเริงของสมาคมไทยจีนฝรั่ง ทำไมถึงกลับบ้านล่ะ ท่านเจ้าคุณถามยิ้มยิ้ม สี่สหายแยกย้ายกันนั่งลงบนเก้าอี้นวมคนละตัว นิกรขบกรามแน่นพูดกับพ่อตาของเขา คุณพ่อ คุณพ่อต้องช่วยผมคิดหาทางแก้ไข ไม่อย่างนั้น ผมต้องยิงคุณพ่อแน่ ในฐานะที่คุณพ่อเป็นพ่อของประภัย เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายเอือก อะไรกันวะ มาถึงก็มาทำหน้ายักษ์ใส่ข้า อะไรเล่า นิกรตวาด ลูกสาวของคุณพ่อนะสิสำคัญนัก เที่ยวเต้นรำทุกคืนให้คนโน้นคนนี้กอด อเซาะฉอเลาะจนหน้ามันไส้ ผมเห็นแล้วทนดูไม่ได้ก็ต้องกลับ ขืนอยู่ก็ต้องยิงกันชิบหาย ถ้าผมไม่ยิงเขาผมก็ต้องยิงตัวเอง ด็อกเตอร์ดิเรกว่า ประภาเป็นคนเหลวไหลมาก ปล่อยให้ไอ้หนุ่มเต้นกอดรัดฟัดซะจนน่าเกลียด ผิดแบบการเต้นรำ น่ากลัวว่า ผมกับประภาต้องแยกทางกันในคราวนี้ กิมหงวนว่า ผมกับนวลละออก็เห็นจะต้องหย่ากัน หืมมีอย่างที่ไหน คุณอาคิดดูสิ นวลเอียงแก้มเข้าไปจนเกือบถูกจมูกคู่เต้นรำของเขา พลพัชราภรณ์พูดขึ้นบ้าง เมียเมียของพวกเรากำลังจะใจแตก แต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยคลั่งเต้นรำอย่างนี้ คุณอาก็คงจะทราบดีแล้ว พอตกค่ำ พากันไปเต้นรำทุกคืน นิกรพูดโพล่งขึ้น เรื่องมันต้องยิงทิ้ง ยิงทั้งพ่อทั้งลูก เจ้าคุณปัจจนึกทำตาเขียวกับนิกร เดี๋ยว แหม
แกนี่ดุยังกับหมาเฝ้าสวนเชียวฮิ นี่เมืองไทยโว้ย ไม่ใช่เท็กซัสในหนัง เอะอะจะได้ยิงกันง่ายๆอ่า เอาล่ะ พ่อจะจัดการเองในเรื่องนี้ คืนนี้แม่สี่คนกลับมาต้องเทศนากันล่ะ เมื่อวานพ่อก็ดุประภัยแล้ว ชี้แจงให้ฟังว่าการไปเที่ยวเต้นรำกันตามลำพังมันเสื่อมเสียชื่อเสียง
นิกรยิ้มออกมาได้
และประภัยว่ายังไงครับ ประภัยมันก็แวดพ่อเข้าให้ บอกว่าไม่ใช่กงการอะไรของพ่อ ไอ้เราก็เลยกลายเป็นคนเสือกไป โลกยุคปรมาณูมันเป็นอย่างนี้ พ่อต้องเกรงกลัวลูก อยู่ในโอวาทของลูก
ดอกเตอร์ดิเรกถอนหายใจหนักๆ
เฮ้ย ผมสี่คนกลุ้มใจแทบจะเป็นบ้าแล้ว เราควรจะจัดการกับเมียของเรายังไงดี ขืนเต้นรำอย่างนี้ทุกคืน ลูกออกมาหน้าไม่เหมือนเราเราจะขายหน้าเขา
เจ้าคุณปัจจนึกนิ่งตรึกตรองพฤติการของแม่งามทั้งสี่ ท่านไม่พอใจเลย แต่ท่านหารู้ไม่ว่า ประภัยประภานันทานวลละออ ต้องการเที่ยวแข่งกับสามีเพื่อเอาชนะเขา และถ้าสี่สหายหยุดเที่ยวเมื่อไหร่ หล่อนก็จะหยุดเที่ยวเมื่อนั้น
อ่าเจ้าสี่คนอย่าเพิ่งเอะอะวู่วามไป เรื่องยุ่งยากทั้งหลาย มันก็ไม่ผิดอะไรกับกลุ่มเชือกที่ยุ่งเหยิง ถ้าเราใจเย็นค่อยๆแก้มัน มันก็แก้ออก ถ้าเราใจร้อนมันก็ยิ่งยุ่งกันใหญ่
สาธุ นิกรพูดยานคางพร้อมกับประนมมือขึ้นเหนือศีรษะ
หลวงพ่อพูดถูกครับ เหมือนกับจูงผมจากที่มืดออกสู่ความสว่าง
ท่านเจ้าคุณอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> กูไม่ใช่พระโว้ยไอ้กร แกนี่มันคอยจะทะเลนอยู่เสมอ มาพูดกันให้เป็นงานเป็นการเถอะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้ อาจจะเรียกแม่สี่สาวนี่มาอบรมสั่งสอนเป็นการส่วนตัว ขอร้องให้เลิกเที่ยวเลิกเต้นรำ
พลว่า
ถ้าเขาไม่เชื่อแล้วครับ เอาเถอะ ถ้าไม่เชื่อ อาจจะวางแผนการต่อไป รับรองว่า ไม่ช้าเมียเมียของพวกแกจะต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเหมือนเมื่อก่อน แผนการยังไงครับคุณพ่อ
ดอกเตอร์ดิเรกถาม เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะ
จะยากเย็นอะไรวะ แล้วพ่อจะบอกแกเอง ไปไป อาบน้ำอาบท่า ผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสียให้สบายใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมายไปหรอก
นิกรหันมามองดูเพื่อนเกลอของเขา
เพิ่งสามทุ่มครึ่งเท่านั้น เราจะนอนหลับได้ยังไงวะ แล้วเมียก็ไม่อยู่ นอนคนเดียวผีหลอกตายห่า ไปเที่ยวกันเถอะว่าพวกเรา
กิมหงวนขมวดคิ้วย่น
ใจคอหงุดหงิด อย่าไปเลย นะ ไปหาอะไรอะไรที่มันสามารถปลดเปลื้องความหงุดหงิดใจของเรา บุกบ้านเจ๊หนอมอีกคืนเถอะวะ สองยามกว่าๆค่อยกลับ
คราวนี้พลกิมหงวนและดรดิเรกยิ้มแป้น ต่างถอดเสื้อชั้นนอกและแก้เนคไทออกแขวนไว้ที่ผนังตึก เจ้าคุณปัจจนึกมองดูสี่สหายอย่างไม่พอใจ
ไอ้พวกแกชักจะเหลวไหลกันใหญ่แล้ว
นิกรลุกขึ้นเดินเข้ามานั่งบนโซฟาตัวเดียวกับพ่อตาของเขา แล้วกระซิบกระซาบกับท่านเจ้าคุณปัจจนึก
ไปบ้านเจ๊หนอมกับผมเถอะครับ
ท่านเจ้าคุณยิ้มอาย
ไม่เอาประเดี๋ยวแกพูดมากปากโป้ง เจ้าคุณประสิทธิ์และคุณหญิงรู้เข้า ฉันก็เสียผู้ใหญ่เท่านั้น
นิกรพูดเบาๆ
นา ผมไม่พูดหรอก อ่า ลัดดาบ่นกับผมบ่อยๆว่า คุณป๋าถ้าจะลืมแล้ว
คราวนี้เจ้าคุณยิ้มแป้น
ไปโว้ย แล้วแกอย่าพูดไม่ได้นะ
เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้น
รับประทานไว้ใจเธอขอรับ ถึงยังไงกระผมก็ไม่ยอมบอกใครเป็นอันขาดว่า ท่านไปเที่ยวซ่อง
เจ้าคุณปัจจนึกหันมาทางเจ้าแห้ว
เปล่ากูไม่ได้พูดกับมึงเลย
สี่สหายหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน ครั้นแล้วก็พากันออกไปจากห้องโถง เจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้วตามไปด้วย ท่านเจ้าคุณยังไม่แก่จนเกินไป ท่านจึงมีความปรารถนาในรูปรสกลิ่นเสียงบ้างบางครั้งเช่นขณะนี้ ท่านเจ้าคุณปัจจนึกได้เรียกตัวประภัย ประภา นันทา และนวลละออ มาพบกับท่านที่เรือนต้นไม้หน้าตึกใหญ่ เมื่อตอนเย็นวันพฤหัสที่แล้วมานี้ แล้วท่านก็เล่นงานแม่งามทั้งสี่
ฉันไม่เข้าใจเลย แกสี่คนเคยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ทำไมถึงเกิดฟิตจัดคลั่งเต้นรำกันยกใหญ่ พอตกค่ำ ก็แต่งตัวสวีทสวาท สวมเสื้อคอกว้างๆไปเที่ยวเต้นรำกัน ทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกโว้ย เป็นลูกผู้หญิงเที่ยวกลางค่ำกลางคืน รังแต่จะให้คนเขานินทา
ประภัยว่า ของมันเที่ยวกันได้นี่คะคุณพ่อ เรื่องนินทาน่ะเหรอคะ ภัยเป็นมนุษย์ปุถุชนซึ่งไม่อาจจะพ้นคำนินทาได้ แม้แต่พระบรมศาสดาของเรายังมีคนนินทาว่าร้ายท่านนี่คะ เจ้าคุณปัจจนึกทำตาเขียว
เอ ลูกคนนี้นี่ พูดอะไรเป็นเถียงคำไม่ตกฟาก
ประภาว่า น้องไผ่ไม่ได้เถียงหรอกค่ะ เป็นแต่ชี้แจงให้คุณพ่อฟัง เจ้าคุณยกมือชี้หน้าธิดาคนโตของท่าน
แกก็เหมือนกัน
ประภาหัวเราะ <laughs> ค่ะ พี่น้องหน้าตามันก็ต้องเหมือนกันสิคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เจ้าคุณปัจจนึกแผดเสียง
พ่อว่าแกเหลวไหลเหมือนประภัย รวมความเหลวหมดทั้งสี่คน แม่นั้นก็ใช้ไม่ได้ ใหญ่นวลก็เลว
ประภัยพูดขึ้นทันที คุณพ่อก็เหลว เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายเอือก
เหลวยังไงวะ ประเดี๋ยวพอคว้างด้วยกล้องยาเส้นกระบาลแบะเลย
ประภัยหัวเราะคิก คลานเข้ามานั่งข้างเจ้าคุณปัจจนึก เอื้อมมือลูบคลำหน้าแข้งท่านเจ้าคุณ แล้วกระตุกขนหน้าแข้งดังหนับ ติดมือขึ้นมาราวห้าหกเส้น แหม คุณพ่อเนี่ยขนหน้าแข้งงามงาม อย่างเงี้ยมดหลงเข้าไปเกาะหน้าแข้งคุณพ่อกว่าจะออกมาได้น่ากลัวตั้งเดือน ท่านเจ้าคุณขมวดคิ้วย่น
อย่าทำเป็นไก่พูดเรื่องอื่นเลยแม่ตัวดี พ่อไม่ต้องการให้พวกแก ออกเต้นรำทุกๆคืนอย่างนี้ ขอให้เลิกเสียทีได้ไหม
นันทาว่า คุณอาคะ พวกหนูสี่คนขลุกอยู่ในบ้านมาหลายปีแล้ว ห่างเหินกับเพื่อนฝูงไปมากจนแทบจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว พวกหนูก็ต้องเที่ยวบ้างสิคะ การเต้นรำเป็นศิลปะค่ะ เป็นยอดของสังคมมนุษย์ นวลละออพูดขึ้นบ้าง ที่ผัวผัวของพวกเราเขาเที่ยวกันอย่างสำมะเลเทเมา คุณอาทำไมไม่เรียกมาเทศนาบ้างล่ะคะ เจ้าคุณปัจจนึกเม้มปากแน่น
เขาเป็นผู้ชายโว้ย
ประภัยพูดโดยเร็ว โอ๊ย สมัยเนี้ย ผู้หญิงหรือผู้ชายต่างก็มีเสรีภาพเท่าๆกันแล้วนะคะคุณพ่อ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ปรากฏอยู่ว่า ผู้หญิงย่อมมีเสรีภาพในการเที่ยวเตร่เท่ากับผัวของตน เจ้าคุณอดหัวเราะไม่ได้
ฮ่าฮ่ามาเงกนี่แน่แม่นักกฎหมาย
แล้วท่านก็หันมายิ้มกับนันทา
เลิกเต้นรำกันเสียเถอะหลานเอ๋ย ไอ้ที่เจ้าว่าการเต้นรำเป็นยอดสังคมเป็นศิลปะ มันก็จริงหรอก แต่เต้นไปเต้นมา มันจะเกิดอ้วนกลางขึ้นจะลำบาก
ประภาพูดเสริมขึ้น เมื่อมันจะอ้วนก็ให้อ้วนสิคะ กลัวอะไร ท่านเจ้าคุณทำคอย่น
เออ พูดชอบโกนโว้ย ประภา แกนี่หมู่นี้ชักจะแก่นขึ้น
แม่งามทั้งสี่คงยืนกรานที่จะเที่ยวเตร่กันต่อไป แต่ไม่มีใครบอกเหตุผลว่า การเที่ยวนี้ก็เพื่อจะเอาชนะสามีของหล่อน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ